วัสดีค่ะอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมาพร Official เอ้ยเงินไหลเด้
มากินแกงเส้นพี่น้อง
ป๊าดเต้นแล้วก็กินบาดนี่ ที่แรกทาใหญ่เด้บ่กินเด้เพิ่น ย่านเพิ่นอ้วน วันนี้เพิ่นทนบ่ไหวซั่นแหล้ว
เมื่อย หาไปกิน
เออ
เมื่อยเนาะ
จูกี้ก็บ่ได้เต้นนำหมู่ยัง
กินหยังบ่แซ่บนะ มันช่วงเป็นไข้มันกินหยังก็บ่ค่อยแซ่บเลย
ติ
กินยาไปนิดนึงละ
ไข่แล้วข่อยเอาเจ้าส่งบันแพงเด้เจ้าอย่ามาไข่อยู่นี่เด้อ มาไข่มาแอ้ยังหญิง มึงกินน้อง
กินยาแล้วพี่น้อง ไข้แล้วล่ะ
เจ้าบีบน้ำยูกิเห็นข่อยไข่อยู่สองมือพุ่น เก็บห้อยมือหั่นแหล้ว สาวสองก็เป็นมือผู้ชายได้สิบอกให้
งานออกมามันขาเขียด
ว้าย
งานออกมามันขาเขียด
เดี๋ยวมันเจ็บห้อยมือที่แรกน่ะมันบีบมันบ่เจ็บดอกบัดนี้มันไปเศร้าบีบ
อันว่ามันสิเป็นน้ำมันบีบหรือบ่ว่าแต่ว่ามันคันเมื่อคันโตมันต้องสิเป็นไข่ไหม
แม่น ข่อยก็เป็นคือกัน มึงพี่น้องสดเจียงเส้นรวบๆป๊าด โพดโพ โพดโพบักโม่บักแตง
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
กินแจงเส้นมื้อเช้านี่แม่ติ๋มแจงเส้นพี่น้อง แซ่บบ่เอ้ย
แซ่บอยู่คันว่าบ่แซ่บก็สิบ่มีคนเฮ็ดให้กินเนาะ ต้องแซ่บไว้ก่อน
เอาเอาจริงใจเอาจริงใจ
แซ่บบ่ยุกิ
แซ่บจ้า
อ่า
มีปัญญากินก็มีปัญญาแกงให้กินคือกันล่ะ
อันที่ว่าบ่แซ่บย่านเศร้ากินย่านบอกเศร้ากิน
ปะโธ่จังสิกล้าตอบว่าบ่แซ่บแท้
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ มันตอนมันเต่าบ่ทันอยาก
พุ่นน่ะมึงโยกิมื้อเช้ามันบ่กินหลายเด้อมื้อเช้านี่
ฮะ
ถ้วยที่เท่าใดแล้วหั่น
ถ้วยที่สองจ้ะ
พี่น้องถ้วยที่สองแล้ว น้องเอ้ย
มันบ่เต้นนะพี่น้อง บอกให้เต้นก็บ่เต้น
มันมีความในใจอิหยังบุผู้บ่าวแชทหยังมาบุ
แต่มันยิ้มมันถึกใจมัน
ข้าเบิ่งอันว่าสิสั่งของ
เบิ่งอันนั้นเบิ่งหยัง
ว่าสิสั่งกางเกงจ้า
ว่ามันเขาส่งไอ้อวัยวะเพศมาให้เบิ่งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลูกสิจัดการมันเองว่าดิ
ไม่ขนาดเนาะยุกิ
คันแม่นมีหมู่
เออก็เป็นมีโมอยู่อยู่นำกันนี่บอกว่า
สาวสองคือกันนี่ฮ้องไตไวๆพุ่นแหล้วมักหลายอ่ะ
ย่านโห่ให้ก็ยังนะ
อืมทำท่า ทำท่าว่าสิจัดการเขา ตั้งแต่โอ้ยพอใจหลายพุ่นแหล้วหาวลองๆอยู่ อืม
บอกมันขอไปเบิ่ง มันกล้ามันกล้าก็กล้าเบิ่งเนาะยุกิเนาะ มันกล้านั่นมันก็กล้าเบิ่งคือกัน
อืม โอ้
ไปสิไปอันนั้นมันโทรมาก็เบิ่งซั่น
พ่อเด้พี่น้อง ปอโรคจิตหลายหลายเด้ช่องแม่ติ๋ม
ไม่จะโลกกินหลายพี่น้องเอ
ค้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ย ยังมากกระดอกกระเดียแท้
เขาก็อยากโซ่เนาะเขามีอืวัยวะเขาก็อยากโซ่เนาะ
อ ม
อืม
กินหลายกระดอกกระเดีย
มื้อแลงเราสิกินหยังล่ะมื้อแลง
เห็นเห็นเนี่ย
แกงเส้นก็มี
กินนะ
ข้าวก็มาไว้บ่ทันได้นึ่งอยู่
ยังบ่เปิดบอกก็ต้องหนึ่ง
กินอย่างเดียว แซ่บคัก
ก็ต้องกินมื้อแรงเขาแรงก็ได้แล้วแรง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่อั่นเข้ามาอั่น
แล้วแรงแล้วแรงนี่บ่ายสามแล้ว กินน้ำเดียว
ที่เข้ามากดอั่น ไลก์กดแชร์ในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official กดอั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ตอนนี้โอ้
เขาเจ้าก็มาเบิ่งหลายเลยเนาะ สองร้อย
ห่วย ซ้ำเพิ่นมาเบิ่งเฮานี่เสียเวลาเขามาเบิ่งร้องเพลงซื่อๆนี่
สองร้อยกว่ามันได้มาเขามา
ที่แรกเขามาที่แรกแม่นบ่
สองเขาอยากสองร้อยกว่า
เพิ่นหนีตอนใดตอนเจ้าร้องบ่ <laughs> อีหลีเอื้อยเจ้าร้องเพลงเพิ่นหนีหมดแล้ว
โอ้ยแต่เจ้าวันนี้ดอก
ปานนั้นสิให้เฮาหัดลำศอกลำซอยให้
เจ้ามา เอาลำซ้อยมาลำ
เจ้าเจ้าสิไปลำ
ลำซ้อยมาลำงายอยู่ดี
เจ้าสิเอาซอยแบบใดซอยมุนบ่
ซ้อยมวนอะไรอย่างตั้ง
มุนปานซอยซ่าบ่เจ้าเอาบ่
อืม ซ้อยมันต้องได้หรอเนาะลำซ้อยเนาะ
เอ เออืม
บ่ได้เอาเงาเนาะ เขาก็ได้
ปวดแล้วพี่น้อง
ก็ได้ล่ำให้จูกีฟังมือยำมือแรงงำค้ำ
เจ้าคือบ่ถามเขาแหน่ว่าเขาอยากฟังเจ้าจักเม็ดบ่ <laughs>
อันได้ยินแต่ที่ว่าโอ้ ม่วนอยู่ดีว่าได้เนาะยูกิยูกิมันก็ยังว่าว่าม่วนเลยแน่มันว่า
เออเออ อันจะลำหมู่บ้านจะวางไดเจ้าลำมึงด้วยเอาข้อยเป็นกรรมการให้เอา
อืม
ข้อย ข้อยสิเป็นครู
จื่อให้มันได้ ลำแบบมื้อวานนี่แหมตอนที่เรามามื้อวาน
ข้อยเป็นครูสลาให้ก็ได้เอา
ข้าเหมือนเลย
เอาเอาเอามันเป็นตาเขียนก่อนลำให้บ่นี่สิเขียนให้เดี๋ยวนี้เร็วๆ
มาเขียนเขียนเขียนเร็วๆยาวยาวเลยล่ำซ้อยดังๆอันนี้ยินเสียงที่หนาวได้สิบอกให้
เป็นหยังเปิดแอร์อั่นเปิดแอร์แม่นบ่
โอ้ขนคิงลุกเลยปวดขี้ไหม
ยูกิ ไปน้ำกันได้ยังบ่ยูกิฮะ
มื้อวานก็ตดมื้อนี้ก็มื้อคืนก็โกนพี่น้องเอ้ยจักแม่นอิหยัง
ครบสุดเลย
โกนย่างเลยยูกิบ่เคยนอนโกนแต่เทื่อได้ยูกิ
เนี่ยแหละเจ้าหลับเจ้าสิรู้จักติว่าเจ้าโกน
โอ้
อืม
มื้อวานนี่อันเมื่อยเดะก็เลยโกนคันบ่คันลางมื้อบ่เมื่อยแม่ก็บ่โกนหั้นเดะ
โอ้มื้อวานเพิ่นแล่น พี่น้องเพิ่นแล่นมื้อวาน
นอนโกนเซ้ยสั่น
สี่รอบพุ่นเดะร่อนแล่นมื้อวาน
ว่าจะจักหารอบอยู่บ่พาแล่นเนาะ
แล่นสี่รอบก็กินแกงเส้นหมดสี่ถ้วยพี่น้องเอ้ย
อืม เมาไปโลดพี่น้อง
รอบละถ้วย เออ
ยูกิซอยมา
บ่นัวหัวม่วนนะพี่น้องเนาะ
ซอยแม่นะยูกิเอาบ่
นี่ล่ะ ฮักแพงเลาก็เอาเลามานำจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าบ่ให้ถิ้มกันแม่ติ๋มก็บ่ถิ้มจั่งซี้ล่ะ
อืม
เพิ่น
พอแล้ว
อันกินบ่หมดเดะหั้นคีบให้คนหั้น <laughs> บ่แม่นว่าหวังดีต่อไผเดะหั้น
โอ้ย
<laughs> ข้อยหัวเด้อข้อยหัวคักคัก
คิดว่า
พี่น้องมันมันกินบ่
นั่นข้อยว่าเจ้ากินบ่หมดเจ้าก็คีบให้ยูกิอีหลีคันเจ้ากินแซ่บหั้นเจ้ากินแล้ว
บ่ ย่านมันบ่อิ่มก็เลยให้มัน
อืม
บ่บ่อยู่ในหม้อก็เต็มอยู่เจ้าอย่ามาเสแสร้งปานนั้นยายสำกินบ่หมดพี่น้องคีบให้คน
ฮักมันดีคันคันสั่นสิให้มันกินบ่เนาะคนฮักได้จังให้กินเด้ยุกิคันแม่บ่ฮักแม่บ่ให้กินดอก
อื ม ติ
กินว่าเบิดทันใดอ้าว
เด้อ
อืมคีบให้อีกแล้ว
โอ้ยพอแล้วล่ะบ่ขี้คร้านแห้ง
โอ้ยข้านแหนปานนั้นพุ่นวะ
แหนให้มันแหน่เอื้อยคายแหนแล้วก็คายใส่ถ้วย
โอ้เอาบ่สิแหนให้บัดแนวอื่นคือแหนดีแท้เบิ่งอีกบ่น่ะพิมพ์ไปนี่
โอ้ คีบให้ว่าสั่นหนึ่ง
ฮะ
คีบให้ว่าสั่นหนึ่ง
อยากเบิ่งของดียังบ่สวยอีกบ่น่ะพิมพ์ไป
แม่สามเราเห็นดูดู
ปวด สะอุกสะอุยก็สิญ้อนอันนี้ล่ะว่าไปญาดเบิ่งอันอันนำเด็กน้อยเขาบ่ส่งมาให้เครียดให้เขาอืมไปขอเบิ่งนำเขาแล้วก็
เอาล่ะ
ทำท่าแบบเฮ้ยน่าเกลียดบัดติเพิ่นว่ามันแท้มากสิตายเออ
เป็นปาดปาดแล้วยุกี้เอ้ยเนาะมันยัง
เจ้าของเห็นดูก่อนหมู่
เออ
บ่แม่นว่าเห็นดูโอ้ยอยู่
บัดนี้ให้เขาไปรอเด้ยูกิบอกมันส่งมาอีกแหน่เพิ่นว่าเด้
ดูดิตอนแรกเขากำลังนอนนอนหลังเว้ยมันส่งมาอีหลีตัวนี้
อืม เพิ่น
เพิ่นเพิ่นว่า
อืม
ว่ามันสิบ่กล้า
บ่แม่นว่าพี่น้องเบิ่งหน้าเลาเลาสะอุกสะอุยเลาพอใจหลายเลาอยู่ได้นำนำแนวจั่งซี้ล่ะเลาก็บอก
ภูมิใจหลาย
เพิ่นเพิ่นว่าอั่นเพิ่นนั่นเฮานอนหันหลังให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็พิมพ์ไปบัดนี้เขาว่า
เขาส่งมาให้ เออ
ตะกร้าหน่อยว่าว่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นพาเขาไปว่าเพิ่นนี่ก็ได้บัดนี้เขาก็ส่งมาปั๊บเพิ่นก็เปิดกดเบิ่ง
เออเออ อันนี้ก็เพราะอันนี้เด้พี่น้องมัน
พอมันเห็นว้ายว่าซั่น
แม่กับลูกพอปานกันอีหลี
หัวบัดนี้
ฟ้าวกด พากับฟ้าวกดหนีได้ไหม
เออ
ว้ายซั่นว่า
เออจังให้เนาะ
กดหนีแล้วไปบ่เป็นเด้อแม่สามมีจังได๋ต่อล่ะบัดนี้
หัวว่าซั่นบัดนี้เพิ่น
อืม
กดหนีบ่เป็นบัดนี้โอ้ยเงิดหลาย
ดีตั่วโชคเถอะตั่วหั้นน่ะโชคแล่นเข้าตั่ว
ตีบัดนี้ก็เลยว่าตายนอนฝันดีมื้อนอนมื้อแลงได้เลขตัวไหนหนึ่งศูนย์ศูนย์ว่าซั่น
อืมหนึ่งเทื่อเลยแม่นบ่
ยูกิตีเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ๊ย
แม่ใหญ่
กินบ่แล้ว
แม่ใหญ่สำ
ตีตีเป็นเลขใส่เอายุกี้เขาสินอนฝันดีบอกว่าแล้วคนจะสิ
โพดโพอีหลีเด้พี่น้อง
สิฝันนี่แบบใดนอวันนี้มามามือแรกเนาะฮือบาทนี้มาเป็นจังซี่
ฝันร้ายเด้อ
อืม
ฝันลายหรือฝันดีเนาะบัดนี้ตีเลขตัวใดล่ะยุกิหนึ่งศูนย์ศูนย์ซั่น
โอ้
ทำมันสองหน่วย
โอ๊ยบ่กินแล้วล่ะ
ทำมันสองหน่วย
โพดโพโพดโพ
มันก็ตีหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ๊ย
อืม
เออเข้าใจตีเลข
ไข่สองไข่นั่นก็ศูนย์ซะว่าติ
ไข่สองไข่ก็ตีเป็นสอง
อันนั้นก็เป็นหนึ่งติเออ
เอออันนั้นก็เป็นหนึ่งโอ้มันตีเลขเขาทาเว้ย
มันตีคิ้วเดะล่ะมันก็ตีถูกปานนั้นตั่ว
เออ มันก็ตีเถื่อนอยู่
อืม
อืม
บ่แม่นอั้นแล้วบ่น้อเลขตัวนี้
โอ้ก็เลยสิอัน
ตัวใดก็อั้นหมด
อ่า อืม
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยความสุขของอั่น อั่นชะนีน้อยกับอั่น ชะนีอั่น
ฉันนี่เฒ่า
น้อยคือกัน บ่เลาบ่มักเฒ่าบ่ว่าให้เลาเฒ่าดอกเลาสิเครียด
ว่าร่องตัว
ตายายอิหยังเกาะ
อืม
ไหน
นักร้องอิหยังเกาะ
นักร้องนักร้องสาวเสียงอั่นสำมะลีไม่ง้อดนตรีเพชรสันศาสตร์วงเพชรสันศาสตร์เพราะว่าอยู่อั่นเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นบ่ให้ใช้นามสกุลนำบ่โจว่าผู้ใดอนุญาตมื้อนั้นไปออกแมวล่าพี่น้อง ผู้ใดอนุญาตให้เจ้าใช้นามสกุล <laughs> เพชรบ้านแพงพุ่น แต่ว่าแม่ติ๋มก็เลยตั้งให้เลาเพชรสันศาสตร์ เสียงเลาดีเดะพี่น้องเสียงไหลปานน้ำมาโลด <laughs> อืม
ว่าไหมว่าไหมเอาดิ
อืมว่าใหม่ผู้ใดบอกเจ้าใช้นามสกุลผู้ใดให้ใช้เพชรบ้านแพงเพิ่นว่า <laughs> อืม เลาบ่ให้ใช้นำเดะ
ถ้าเราเว้าบ่ดังก็ว่าเฮาอีกล่ะ
อืมอืมว่าใหม่ว่าใหม่ว่าติ
ว่าไม่ว่าไม่ว่าซั่น
เลาเว้าขวัญเจ้าแล้วบ่โจ้ปานนี้
จักไปละต่อไป จักสิไปจั่งใดบัดนี้
เออ อ้าพี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันเนาะอืมพี่น้องแล้วก็ลูก เอาเลามานำก็พอได้คลายเครียดคลายทุกข์คลายเหงาคันแม่ติ๋มอยู่ผู้เดียวแม่ติ๋มก็สิเหงาเนาะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กด ไลค์
กดแชร์ให้แม่ติ๋มนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตาม
อืมกดติดตามให้นำแหน่ขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้บ๊ายบาย